สวัสดีจ้าสาวฉันกลับมาแล้ว
จริงๆ ฉันก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบเปิดมาแล้วสวย แต่งหน้าจัดเต็ม แต่งตัวจัดเต็ม
แต่ฉันคงจะเป็นไม่ได้ <laughs> มันยากนะเธออ้อยช่องนี้ไม่ได้ขายสวยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย ทนดูฉันไปก่อนนะจ๊ะ ฉันว่ามันแปลกค่ะ ที่อยู่ๆสามีและเพื่อนสนิทของฉันก็เลิกคุยกัน เกิดอะไรขึ้นจ๊ะสาว มีบางอย่างแปลกๆค่ะ เกิดขึ้นระหว่างสามีกับเพื่อนสนิทของฉัน เธอชื่อดาน่า และฉันไม่แน่ใจว่าฉันคิดมากไปเองหรือเปล่า หรือพฤติกรรมของพวกเขาน่าสงสัยจริงๆ ฉันกับสามีฟิลแต่งงานกันมาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ พวกเราอยู่ในช่วงอายุ สามสิบ ต้นๆ และมีความสุขกันดี เขารักฉันมาก แต่บางครั้งเขาชอบโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อไม่ให้ฉันเสียใจ ซึ่งฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ดาน่าเป็นเพื่อนสนิทของฉันตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยค่ะ และเราเคยเป็นรูเมทกันมาก่อนขอเล่าภูมิหลังเกี่ยวกับดาน่าสักนิดนะคะ เธอเคยคบกับแฟนคนหนึ่งมา สาม ปี แต่พวกเขาเพิ่งเลิกกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ แฟนเก่าของดาน่าเป็นคนขี้หึงและชอบควบคุมเธอมากๆ เขาไม่ชอบให้ดาน่าไปไหนกับใคร โดยเฉพาะกับฟิลด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาเลยไม่ค่อยมาสังสรรค์กับพวกเราเท่าไหร่ค่ะ แต่พอเลิกกันแล้ว ฉันกับดาน่าก็กลับมาสนิทกันมากขึ้น เราไปช้อปปิ้ง ทานข้าว และออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆค่ะ ฟิลเองก็ชอบไปด้วยกันบางครั้ง ซึ่งเขาเข้ากับดาน่าได้ดี ดาน่าเคยพูดกับฉันเล่นๆว่าถ้าฉันเจอคนแบบฟิลอีก ให้ช่วยนัดบอร์ดกับเธอให้ทีนะ
เธอคิดเหมือนฉันไหม ฉันว่าทุกคนคิดเหมือนฉัน มาต่อ
เมื่อเดือนที่แล้ว พวกเราวางแผนจะไปดูคอนเสิร์ตที่จัดในเมือง ฟิลตื่นเต้นมาก เพราะเป็นวงโปรดของเขา แต่เช้าวันนั้นฉันรู้สึกไม่สบายค่ะ เลยอยากพักผ่อน ฟิลเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจ เขาบอกว่าเราค่อยหาตั๋วไปดูรอบหน้าแทนก็ได้ และลองหาคนไปแทนจะได้ไม่เสียตั๋ว ฉันไม่อยากให้เขาพลาดค่ะ เลยโทรไปหาเพื่อนหลายคน จนมีเพื่อนคนหนึ่งสนใจ เจส เป็นทั้งเพื่อนของฉันและดาน่าค่ะ บอกว่าว่างไปแทนได้ ตอนนั้นฟิลยังลังเลว่าจะไปดีไหม แต่ฉันยืนกรานว่าให้เขาไปเถอะ เพราะไม่งั้นฉันเองที่จะเป็นฝ่ายรู้สึกผิด ทั้งสามคนเลยไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ เธอปล่อยปลาย่างไว้กับแมวนะจ๊ะสาว มาต่อ ทั้งสามคนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะ ฟิลส่งรูปมาให้ฉันดูตลอดคืน คอนเสิร์ตจบตอนห้าทุ่ม แต่ฉันหลับไปก่อนเพราะฤทธิ์ยา ตอนเช้าฉันตื่นมาแล้วพบว่าฟิลไม่ได้อยู่บนเตียง ฉันเลยเช็คข้อความและข้อความสุดท้ายของฟิลคือตอนห้าทุ่ม บอกว่ากำลังจะออกจากคอนเสิร์ตและจะกลับบ้านหลังจากที่ไปส่งดาน่าค่ะ ฉันเดินไปดูที่ห้องนั่งเล่นก็เจอฟิลนอนอยู่บนโซฟาโอ้โล่ง <laughs> โอเค อย่างนั้นก็เจอ อย่างนั้นก็เจอถูกปะ และเจอฟิลนอนหลับอยู่บนโซฟา และยังใส่ชุดเดียวกันกับเมื่อคืนตอนออกไปค่ะ ฉันรอจนเขาตื่นขึ้นมาและถามว่าเมื่อคืนกลับกี่โมง เขาบอกว่ากลับประมาณตีสองตีสาม เพราะมีอุบัติเหตุหลายจุดใกล้สถานที่จัดคอนเสิร์ต ทำให้รถติดมาก เขาบอกว่าไปส่งดาน่าแล้วกลับบ้านเลย ฉันถามว่าทำไมนอนโซฟา เขาบอกว่าไม่อยากปลุกฉันและเหนื่อยเกินกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนั้นฉันเห็น glitter บนเสื้อฟิลค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันมาจากการเต้นในฝูงคนดูค่ะ ซึ่งฟังดูสมเหตุสมผลอยู่ และพอถามดาน่าเธอก็ยืนยันเหมือนกันค่ะ เอาละเกร็ดเล็กๆก่อนที่จะไปต่อใครที่เคยไปดูคอนเสิร์ตโดยเฉพาะที่ต่างประเทศหรือจริงๆไม่ใช่คอนเสิร์ตก็ได้นะไปร้านเหล้าหรือไปผับไปบาร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้จะมีเทรนด์ฉีด body glitter เพราะว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยโดนเข้าหาแบบที่เธอเนี่ยไม่ยินยอม glitter ที่ติดตัวอีกฝ่ายไปเนี่ยสามารถพิสูจน์เป็นหลักฐานได้ว่า สามารถพิสูจน์กับตำรวจได้ว่าเธอถูกกระทำอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผู้หญิงต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมักจะฉีด body glitter ไปงานพวกนี้จ้ะมาต่อ แต่หลังจากคืนนั้นพฤติกรรมแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นค่ะฟิลเลิกไปเที่ยวกับฉันเมื่อดาน่าอยู่ด้วยเขามักจะอ้างเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเพื่อเลี่ยงการไปเจอเธอ นอกจากนั้นเขายังเริ่มห่างเหินกับฉันมากขึ้น ใช้เวลาอยู่ในห้องทำงานตอนกลางคืนเพื่อเล่นวิดีโอเกมแทนที่จะมานอนกับฉันเหมือนแต่ก่อนค่ะสองสัปดาห์ก่อนฉันชวนดาน่ามานั่งดื่มที่บ้านของเราหลังจากที่ไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่เธอกลับเริ่มอ้างเหตุผลต่างๆ เพื่อเลี่ยงการมาที่บ้าน ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาดาน่าไม่เคยมาเยี่ยมเราที่บ้านอีกเลยค่ะ
There's gonna be something ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆจ้ะสาว
ครั้งเดียวที่ฟิลกับดาน่าเจอกันหลังจากคอนเสิร์ตคือที่งานปาร์ตี้บ้านเพื่อนฉันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉันแอบสังเกตพฤติกรรมของพวกเขา และเห็นว่าทั้งคู่พยายามหลบหน้ากัน เมื่อถามฟิลว่าทำไมเขาถึงเลี่ยงดาน่าเขากลับบอกฉันว่าฉันคิดมากไปเอง ดาน่าก็พูดแบบเดียวกัน แต่จากนั้นก็เริ่มพูดจาเลี่ยงๆเวลาไม่อยากมาที่บ้าน ในใจฉันรู้สึกว่าพฤติกรรมของพวกเขาน่าสงสัยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นเพียงความไม่มั่นใจของฉันหรือเปล่า ฉันเคยเช็คโทรศัพท์มือถือของฟิลหลายครั้ง แต่ข้อความระหว่างเขากับดาน่ากลับมีน้อยมาก และไม่มีข้อความใหม่เลยตั้งแต่คืนนั้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาในคืนนั้นแน่ๆค่ะ แต่ตอนนี้ทั้งคู่แค่พยายามเลี่ยงที่จะพูดถึงมัน แม้แต่คำถามพื้นฐานที่ว่าทำไมถึงเลี่ยงกันยังไม่ยอมตอบเลยค่ะ ฉันผิดไหมคะที่คิดในแง่ร้าย ฉันไม่ได้อยากเป็นคนขี้ระแวง แต่มันทำให้ฉันรู้สึกทรมานใจจริง ๆ ค่ะสาวเธอจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้นะ สรุปมันเป็นยังไง ฉันต้องไปหาอัปเดตมาให้พวกเธอจ้ะ มาอัปเดตเมื่อสัปดาห์ก่อนฉันได้โพสต์เกี่ยวกับสามีและเพื่อนสนิทของฉันที่เลี่ยงจะเจอกัน หลังจากที่พวกเขาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเมื่อเดือนก่อนค่ะ ฉันอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ช่วยให้กำลังใจฉันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก รวมถึงช่วยตอบคำถามเรื่องเทคนิคต่างๆให้ด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าโพสต์นี้ยาวเกินไปไม่เป็นไรเลยจ้ะสาว as always แต่ฉันได้เผชิญหน้ากับฟิลและดาน่าและได้รู้ที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว้าว มาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาฉันได้เข้าไปดูโทรศัพท์ของฟิลแบบเร็วๆค่ะ แม้ว่าไม่มีเวลาดึงข้อมูลที่ถูกลบออกมาได้ แต่ขอบคุณคนที่แนะนำให้ดูคลังภาพในมือถือ ฉันเลยเปิดแกลเลอรี่และดูรูปภาพที่เขาถ่ายคืนนั้น หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือชุดของดาน่า เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงยีนขาสั้นไปคอนเสิร์ตซึ่งจัดกลางแจ้ง ตอนหนึ่งเธอถอดเสื้อออกและเหลือแค่ bikini top สีน้ำเงิน เธอยังมีรอยสักปลอมวาบหวิวที่ไหล่และหลังด้วย พอจบคอนเสิร์ตเธอก็ใส่เสื้อกลับเหมือนเดิม เพราะงั้นถ้า glitter ติดที่เบาะรถของฟิลและเสื้อของเขาก็แปลว่าเธอคงถอดเสื้อในรถ ว้าวโคนันยอดนักสืบก็มาจ้าฉันโกรธมากจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เลยไปเผชิญหน้ากับฟิลทันที เขาทรุดลงทันทีค่ะ และเริ่มขอโทษ เขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดเองที่ปล่อยให้สถานการณ์เลยเถิด เขารู้สึกผิดมาตลอดทั้งเดือน เขาไม่อยากบอกฉันเพราะรู้ว่าฉันคงจะเสียใจมาก และเขาแค่อยากลืมมันไปซะ ฉันบอกให้เขาเล่ารายละเอียดทั้งหมด และเขาก็ยอมเล่าค่ะ เขาบอกว่าดาน่าและเจสเมามากในงานคอนเสิร์ต ฟิลต้องช่วยพยุงดาน่าไปที่รถ แล้วเธอก็นอนหลับในรถประมาณหนึ่งชั่วโมงระหว่างที่เขาขับรถกลับไปส่งเธอ พอตื่นขึ้นเธอก็เปิดเพลงและร้องตามเสียงดัง แล้วเธอก็บ่นว่าร้อน ก่อนที่ฟิลจะปรับแอร์ เธอก็ถอดเสื้อออก ยายดาน่าเธอก็ถอดเสื้อออก ฟิลบอกว่าเขารู้สึกอึดอัดมากตอนนั้น เขาเลยเสนอว่าจะขับรถไปที่บ้านของเราให้เธอนอนที่ห้องรับแขกแทน เพราะอพาร์ตเมนต์ของเธออยู่ไกลไปอีกประมาณ สามสิบ นาที แต่ดาน่าบอกว่าอยากกลับบ้าน ฟิลเลยไปส่งเธอที่นั่น ยายดาน่าฉันว่ายายนี้ไม่ปกติจ้ะยายนี้ต้องมีอะไรแน่นอน ตอนที่เธอลงจากรถ เธอขอให้ฟิลเดินไปส่งถึงห้อง เธอขอให้ฟิลเดินไปส่งถึงห้อง เพราะเธอรู้สึกมึนๆ Oh my gosh เพราะเธอรู้สึกมึนๆอยู่ หลังจากเธอเปิดประตูห้อง เธอก็สวมกอดฟิลและกล่าวขอบคุณฟิล ฟิลบอกฉันว่าเขาขอโทษ เขากอดเธอนานเกินไป และพวกเขาก็มีช่วงเวลาหนึ่งร่วมกัน โอ้ฉันน้ำตาไหลทันทีค่ะ และถามว่าพวกเขาจูบกันหรือเปล่า ฟิลบอกว่าไม่ค่ะ แต่เขาอธิบายไม่ได้ แค่บอกว่ามันมีบางอย่างในช่วงเวลานั้น ดาน่าเชิญเขาเข้าห้อง แต่เขาปฏิเสธทันทีแล้ววิ่งกลับไปที่รถ เขาบอกว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ในช่วงเวลานั้น เลยรีบหนีออกมา หลังจากนั้นเขากลับบ้าน ดาน่าส่งข้อความมาบอกเขาว่า เขาควรจะเข้าไปในบ้านเธอ
ใหญ่ดานะ
ฟิลก็ตอบกลับไปว่าทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุและให้ลืมมันไปซะ แต่ดาน่ากลับถามย้ำๆว่าเขารู้สึกดีกับเธอไหม ฟิลตอบไปว่าไม่ได้ชอบเธอ และจะไม่มีวันชอบ พร้อมกับขอให้เธออย่าบอกเรื่องนี้กับฉัน เธอตอบตกลง แล้วเขาก็ลบข้อความทั้งหมดค่ะ ฟิลบอกว่าเขานั่งอยู่บนโซฟาทั้งคืน เพราะเขาส่งข้อความหากันอยู่นาน และเขาไม่อยากให้ฉันได้ยิน ฉันถามเขาว่าเขาสามารถกู้ข้อความกลับมาได้ไหม เขาบอกว่าเขาลบไปหมดแล้วทั้งข้อความในคลังและข้อความที่ส่งออก เขาแค่อยากลืมทุกอย่างไป ฉันเลยเอาโพสต์ที่เขียนให้เขาดูและขอบคุณความคิดเห็นหนึ่งที่แนะนำให้เราลองเช็ค เอส ดี card ซึ่งเราก็เจอข้อความตามที่ฟิลเล่าค่ะ ฉันยังโกรธฟิลมากอยู่ที่เขาไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
แต่อย่างน้อยเขาก็พูดความจริงนะสาว เอาจริงๆ
คือไม่ได้โกหกเรื่องข้อความอะว่าเขียนอะไรไป และนี่คือจุดที่มันแปลกหนักมากค่ะ ฉันชวนดาน่ามาทาน brunch เมื่อวานนี้ และได้คุยกับเธอ ฉันบอกเธอว่าฉันคุยกับฟิลแล้ว และเขาสารภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันคอนเสิร์ต ฉันเลยให้โอกาสเธอเล่าทุกอย่างจากมุมของเธอบ้าง ดาน่ามีท่าทีป้องกันตัวทันทีค่ะ เรื่องที่เล่าก็เหมือนกับฟิลจนถึงตอนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอบอกว่าเธอเปิดประตูห้องและกอดฟิลค่อนข้างนาน เพื่อขอบคุณสำหรับคืนที่ดี เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่าฟิลอยากได้มากกว่าการกอด โอ้ นั่นสามีเพื่อนดานะนั่นสามีเพื่อน It's not your job มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอจ้ะ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันถามว่าทำไมถึงชวนเขาเข้าห้องตอนตีหนึ่ง ในขณะที่รู้ว่าเขารู้สึกอะไรกับเธอ เธอบอกว่าเธอแค่อยากให้เขาเข้ามาดื่มน้ำและหาของว่างกินออก Come on Come on เพราะเขาขับรถมานาน ฉันเลยบอกว่ามันโคตรไม่ให้เกียรติกันเลย ที่จะชวนสามีของฉันเข้าห้องตอนกลางดึกในสภาพแบบนั้น เธอกลับบอกว่าฉันขี้หึงและบ้าไปเอง เราทะเลาะกัน เธอดันหลุดพูดมาว่าฉันไม่ใช่คนที่แข็งตอนกอดซะหน่อย ฉันเลยสวนกลับไปว่าเธอจะไม่มีวันได้เจอฟิลอีกและมิตรภาพของเราจบลงแล้ว เธอเริ่มตะโกนใส่ฉันว่า เธอรู้ว่าฟิลรักเธอ และเขาไม่กล้าทำอะไรเพราะฉัน เธอยังพูดอีกว่าฉันชอบบ่นเรื่องฟิลตลอด และไม่สมควรได้เขามาเป็นสามี เธอบอกว่าหลังจากที่เธอเลิกกับแฟน ฟิลเป็นคนที่แสนดีต่อเธอมาก และเธอเชื่อว่าถ้ามีโอกาสฟิลจะเลือกเธอแทนฉัน
No, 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 no. Oh no.
เธอปิดท้ายว่าเธอสามารถทำให้ฟิลมีความสุขได้มากกว่าฉัน และฟิลก็เริ่มรู้ตัวแล้ว ฉันไม่อยากให้สถานการณ์มันแย่มากกว่านี้ ฉันเลยเดินออกมาเงียบๆ คืนนั้นฉันคุยกับฟิลอีกครั้ง ฉันเล่าให้เขาฟังว่าดาน่าพูดอะไรบ้าง เขายอมรับว่าตอนที่เขากอดดาน่าเขารู้สึกตื่นตัว และเขาไม่รู้ว่าทำไม ดาน่าจับมือเขาหลังจากที่กอดและเชิญเขาเข้าไปในห้อง เขาเลยรีบวิ่งไปที่รถ เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดมาก แต่มันไม่ได้แปลว่าเขามีใจให้ดาน่า เขาบอกว่าเขามีความสุขกับการแต่งงานกับฉัน และอยากใช้ชีวิตกับฉันแบบนี้ตลอดไป แม้ฉันจะโล่งใจที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ระหว่างพวกเขา แต่ฉันก็รู้สึกเจ็บในใจค่ะ ฉันโกรธฟิลที่ไปกอดดาน่ากลางดึกในสภาพที่เธอไม่ได้ใส่อะไร เขาควรจะรู้สึกตัวมากกว่านี้ แต่ในอีกมุมหนึ่งฉันก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ที่เพื่อนสนิทแอบชอบสามี และฉันเองเป็นคนผลักดันให้พวกเขาไปคอนเสิร์ตด้วยกันเอาล่ะ ฉันจะพูดในมุมของดาน่าแล้วกัน ส่วนคุณผู้ชายช่วยมาตอบในกรณี แข็งตัว
ในกรณีไหนคือในกรณีนี้ทีฉันไม่สามารถที่จะ explain ได้เหมือนกัน
แต่ฉันว่านาน่าคือตั้งใจอ่อยมาก เอาจริง ๆ คือจงใจเลยแหละ แล้วคือสถานการณ์แบบนั้นนะจิตใต้สำนึกถ้ารู้ว่าเป็นสามีของเพื่อนน่ะ จะไม่ทำหรอก เอาจริงๆ นั่นแหละสาวเพื่อนเธอก็ร้าย ส่วนคุณผู้ชายช่วยมาอธิบายในมุมฟิลทีว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้ไหม ก็คือไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าดัน react อะไรแบบเนี้ยแล้วกันเนาะโอเค ก่อนที่ช่องนี้จะ สิบแปด บวกไปมากกว่านี้ <laughs> ฉันขอให้ทุกคนมาออกความเห็นนะจ๊ะ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฉันกลับมาเปิดช่อง TikTok อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวฉันทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่าง ใครที่อยากฟังใน TikTok ก็ไปตามได้ ฉันก็จะเริ่มอัพคลิปลงไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ